สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Backpack Battle <laughs> ทำไมตอนแนะนำชื่อเกมแล้วมันจะแบบว่าสะดุดนิดนึงตลอดนะ มาพบกับผมในเกมมันเออมันมันยากตรงไหน มันดูเออสะดุดนิดนึงนะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า ริปเปอร์ ฮะ ริปเปอร์ รู้สึกว่าเขาจะเก่งเรื่องการ เล่นพิษนะ ใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะได้กระเป๋ามาเลยหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งแปดสล็อตฮะ แล้วก็มี แต่ละสล็อตเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีเป็นพิษนะฮะ แล้วก็ พิษเนี่ยจะทำ damage ทุกๆสองวินาทีนะครับ ต่อหนึ่ง stack นะ โอเค นี่คือคุณสมบัติกระเป๋า ส่วนอันนี้ก็คือคุณสมบัติก็คือมีสี่ช่องนั่นเอง โอเค เรื่องพื้นฐานพ้นไป แล้วก็มีเห็ดแถมให้หนึ่งอันนะครับ นั่นก็คือทุกๆห้าวิเนี่ย เขาจะโจมตีพิษใช่ไหมอิริฮะ เออ แล้วก็ เมื่อติดพิษก็จะสร้าง damage ทุกๆสองวินะครับ ก็จะเป็นคำอธิบายนะ แต่ item เนี่ยมันเป็นอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วในการ trigger หรือคือการใช้งานเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อมีอาหารที่ไม่ใช่ แบบเดียวกันอยู่ข้างๆรูปดาวนะ โอเค คิดว่าน่าจะรู้กัน ก็คือวางงี้ก็ได้นะ ขอให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของอาหารมันเกยเข้ามาในช่อง มันก็สามารถที่จะวางได้หมดแปดช่องนะ ไป ตั้งแต่ที่ผม อุ้ย ของดี ของใหม่ ของใหม่ ของดีเนี่ยฮะ เขาบอกว่าทุกๆห้าวิเนี่ย เขาจะ เขาจะเด้งทุกๆหนึ่ง buff ทุก ไม่ใช่ทุกๆหนึ่ง buff จะบอกไงดี มี buff กี่อันไม่รู้อะ หกเจ็ดอันก็คือจะเด้งขึ้นมาเลยหนึ่งนะฮะ เนี่ย you can access all class item นะ โอเค หยิบมาก่อน แล้วก็ มีเรื่องหนึ่งที่ผมค้นพบนะครับว่า อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เราไม่จำเป็นต้องเล่นสายมาตรฐานก็ได้เกมเนี้ย จริงๆนะ เฮ้ย มีโล่ มีนี่ด้วย ความหมายของผมก็คือ คือ อืม อยากได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวรอบแรกเราผ่านๆไปก่อน เกมนี้มันค่อนข้างจะเปิดนะครับ เปิดกว้าง อย่างเช่นตัว Reaper เนี่ยอาจจะมีเคียว อาจจะมีงูใช่ไหม ที่ใช้ ใช้ในการ ใช้ในการสร้างพิษหรือโจมตีศัตรูนะครับ อย่าง Ranger เนี่ยเขาเล่นธนู สาย critical สาย ไอ้ Lucky Clover ก็จริง แต่เราไม่จำเป็นต้องเล่นสาย แบบนั้นก็ได้ ตัว Reaper เนี่ยเขาบอกเอออาจจะเล่นเคียว เมื่อวานนี้ผมเล่นมีดฮะ <laughs> แบบนี้เลย เล่นสายมีดฮะ สนุกสุดมันฮะ บอกเลย อืม เอาเดี๋ยววางไว้ก่อน มีชุดเกราะ มีธนู เอ้ย มีธนูก็เล่นได้ แต่ยังดีกว่า ปึ๊บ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  นี่ หนึ่ง สอง สาม ฮะ แล้วก็ ดึงเล่นหนึ่งทีได้ช่องฟรีมาหนึ่งอัน แล้วก็เอากล้วยดึงไม่ออก อืม หมดละ ตังไป ไปกันต่อฮะ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ fix สายนะ แต่สำหรับคนที่แบบเข้ามาดูเพราะว่าพอเห็นชื่อคลิปแล้วเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่าผมจะเล่นสายอะไรเป็นสุดสุดท้าย <laughs> ผมเป็นพวกเครื่องร้อนช้านะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะดูไปก่อนนะว่า เอ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เออ เนี่ย รอบแรกๆ ถ้าสมมุติเราไม่ อาจจะเป็นเพราะผมแรงแรงต่ำเตี้ยเลียดินก็ได้ อย่างบลอนอยู่เลยเนี่ย แต่อันนี้สีค้อนเนี่ย จะเพิ่มหนึ่ง damage นะครับ เออหนึ่ง damage ทุกๆอาวุธใช่ไหม Empower นะครับ Weapon Damage is increased หนึ่ง stack ครับหนึ่ง stack แล้วก็มี นี่ มีกูเบิร์กครับ แล้วก็ค้อนเนี่ยผมอยากได้มากนะ อยากได้เหมือนกัน แต่ว่า Deal Damage Melee มันเป็น แต่ไม่เอามันดู มันจะ <laughs> ถึงจะบอกว่าเล่นสายไหนก็ได้ แต่มันก็เผาๆหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค มีตังค์อยู่สามบาท reroll หาช่องว่าง เอา เอาล็อกไว้ก่อนฮะ แล้วก็มีแต่ของแพงๆครับ ไป ไปกันต่อฮะ ติ๊งดิ้ง สายลุงนี่รู้สึกว่าจะเป็น item มาใหม่นะ คือผมยังไม่ค่อยได้ตาม patch เท่าไหร่นะ เนี่ยปุ๊บ พอเด้งเต็มปั๊บ มันก็จะเด้งทุก buff ขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็โดน โดนลบ buff ด้วย โดน <laughs> โดนลบ buff buff หาย แต่มันขึ้นมาทีเดียวนะ ขึ้นมาทีเดียว มันจะเป็นของที่เหมาะสำหรับต้นเกมมากเลยนะ เหมาะ เหมาะจริงๆ อือฮึ โอเค เก็บมาก่อน แล้วก็เอานี้กูเบิกไว้นี่ อันนี้ไว้นี่ ตามจริงก็ปึ๊บปึ๊บ เอานี้มานี่ก่อนหนึ่งเม็ด แล้วก็ เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ผมติด ติดคำว่าแล้วก็แล้วนะ <laughs> คือมัน มันพูดบ่อยจนแบบว่า ติดเป็นนิสัยอะ reload หนึ่งที ล็อกช่องว่างไว้ก่อนฮะ แล้วก็เดี๋ยว <laughs> ตบปากตัวเองได้ไหมเนี่ย แล้วก็อีกแล้ว เอ่อ เดี๋ยวผมขอจัดใหม่นิดนึงนะฮะ นี่เป็นอันนี้ก่อนอันนี้ อันนี้ไว้นะครับ นี่ นี่ ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ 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 อือฮึ ช่องเก็บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไป ไปกันต่อครับ กูเบิกไว้ตรงกลาง อาวุธมีหมด สามชิ้นครับตอนนี้ สิ่งที่ผมลองไปค้น ค้นพบมาเมื่อวานก็คือมีดเนี่ยจะใช้ stamina น้อย ค่อนข้างน้อย เอ้ย เหมือนจะไม่ นี่ อันนี้มีใช้ครับ ตัวนี้ก็จะมีการใช้ไหม เหมือนจะไม่มี มีแค่อาวุธบางชิ้นนะครับที่ใช้ stamina แต่ถ้าสมมุติเมื่อไหร่ก็ตามที่เราซื้อเคียวมา stamina เราก็จะเริ่มช็อตนะ อันนี้บอกเลย บอกตรง บอก บอกเลย อือฮึ ไม่กวาด reload หนึ่งที เนี่ย เห็นไหม คือเขาใช้ stamina หนึ่งหน่วยต่อหนึ่งวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องใช้จริงไหม ถ้าจำเป็นก็ล็อกไว้ฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีตังค์พอใช้ไหม ไป ซื้อช่องปุ๊บตังค์หมดแล้วเนี่ย ตอนนี้จะจนมากเลย จนมากเลยเขามี เออผมรู้สึกว่าผมจนไงก็ไม่รู้ฮะ เลือดเจ็ดสิบครับสร้างเกาะมาสามมีบัฟขึ้นมาฮะ มีมีกระเทียมสร้างเกาะเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆมีสามหน่วยสามหน่วยฮะ เกมนี้น่าจะไร้ปัญหานะไร้ปัญหา อืม มีค้อนด้วย จัดไหม ค้อนใช้สาม stamina นะครับ อุ้ย <laughs> ขนาดชนะผมยังซื้อซื้อนี่ไม่ได้เลย มีกล้วยหนึ่งอันกล้วยปุ๊บ เอาอันนี้มานี่ฮะแล้วก็เอาเอาลุงไว้ไกลๆแล้วก็ reload เล่นหนึ่งทีมีกระเป๋า มีกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เอาปะ ยังยังไม่เอาฮิวนะยังไม่เอาฮิว เรายังมีกูเบิร์กอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะ เราจะเอาเคียวก่อน เคียวก่อนนะ น้องจ๋าร้อนนะเนี่ยเราเนี่ยห้า อ่าเร่งเร่งความเร็วนิดนึง น่าจะแพ้ตาเนี้ย ครับน่าจะแพ้ เพราะเขารีค่อนข้างไว อืม อันนี้จะเป็นสายหนาม ปั๊บมันจะวางท่านี้ โอเค เชิบ นี่ วางท่านี้ฮะแล้วก็ตัวแล้วก็ อันนี้ไว้นี่ฮะ อันนี้ไว้นี่ กระเทียม อืม วางตรงนี้ได้ฮะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดแล้วก็อีกแล้วนะ เอานี้ไว้นี่ฮะ หนึ่ง weapon gain หนึ่ง damage หรือเอานี้ดีเอานี้ไว้นี่ ครับแล้วก็ไปต่อกันเลย ดูเหมือนจะยังไม่มีของอะไรอ่ะผมยังไม่มีของที่ใช้ผสมได้เลยสักอันนะ ดูบ้านดูบ้านเขา <laughs> ดูดิ มีกระเป๋าอ่ะ fanny pack อ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะ fanny pack เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการ trigger สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งใบเลยนะ ไอเนี้ยเคียวเขาคอมสามแสดงว่าเขาฟันเร็วขึ้นเอ้ยเร็วกว่าเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อืม นี่งู งูอ่ะอยากได้แต่ผมไม่มีไอ้นี่เลย เอานี้มาแล้วกันดาบนี้ ดาบนี้ขาย อ่ะขายไปฮะแล้วก็ reload หนึ่งทีได้กระเป๋ามาอีกหนึ่งอัน อือฮึ อ่ะนี่ฝากก่อนนี่มา นี่ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คือใครก็ได้ฝากเตือนผมหน่อยนะผมทำไมผมพูดแล้วก็แล้วก็อยู่นั่นน่ะมันติดติดนิสัยจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นิสัยดีๆแล้วเนี่ย <laughs> อืม แล้วก็อยู่ได้ กระเทียมปั๊บบลูเบอรี่บลูเบอรี่เออบลูเบอรี่อ่ะตรงนี้แล้วกัน แล้วก็มีตังเหลืออยู่สิบเอ็ดบาท reroll หนึ่งที ตัวนี้จินนี่ฮะจินนี่จินนี่ปลุกเสกครับปลุกเสกไหมหรือจะเอาเอานี้ดีกว่าครับผมล็อกคนนี้ไว้อันเนี้ยเพิ่มค่า critical นะฮะมีตังเหลืออยู่อีกสิบบาท reroll หนึ่งทีมีของลดราคาดึงขึ้นมาฮะดึงขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ขยับกระเป๋าโอเคียวออกขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาแล้วก็เอาหางเคียวเกี่ยวไว้นิดหนึ่งฮะแล้วก็ <laughs> แล้วก็อีกแล้วแล้วก็อีกแล้วนี่กระเทียมหลงกระเทียมหลงกออันนี้เก็บไว้ก่อนส่วนเคิร์ดปุ๊บอันนี้จะเพิ่มห้าสิบ damage เอาใส่เคียวดีกว่าล็อกอันนี้ไว้แล้วไปกันต่อฮะยังไม่มีของที่รวมเป็นชิ้นเป็นอันเลยของผมดูของเขาดิแน่นไปหมดเลยดูสิเลเวลเท่ากันจริงไหมเนี่ยหืม Berserker วินาทีที่สิบเจ็ดจะมาแล้วฮะดูดูเขาดูเขาสิบสี่ครับสิบห้าเอ้ยสบายโอเคมียาพิษฮะมียาพิษอ่านี่เอาไว้นี่ฮะยาพิษเราต้องใช้แล้วก็ <laughs> แล้วก็อีกแล้วเอา reroll เล่นหนึ่งทีครับมีมี potion belt ฮะ potion belt อืมอ่ะอันนี้วางไว้นี่ครับล็อก potion belt ไว้มีสองอย่างที่ต้องซื้อแล้วนะแล้วก็ไปอยากได้ตังค์อ่ะไม่มีตังค์อ่ะอยากได้ตังค์อ่ะปึ๊บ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  stamina เราถือถือว่าโอเคนะครับไม่ไม่มากไปไม่น้อยไปแล้วก็ regen ได้นะเพราะว่าอาวุธของผมที่กิน stamina จริงๆมีแค่เคียวนะมีแค่เคียวจริงๆฮะอ้าวแพ้ไม่ได้ดูเลยครับอืมอันนี้มันนี่ฮะแล้วก็อันนี้มันนี่เจ้าคริสตัลเจ็ด debuff แล้วก็เพิ่มก่ออีกหกฮะส่วนเฮ้ยอันนี้นี่นี่นี่ล็อกล็อกไว้แล้วผมต้องถ้ามีเอ้ยมีตังศูนย์บาทต้องขายของสามอย่างเลยนะไปะไม่พอครับเดี๋ยวผมต้องรวมกูเบิกพิษนะโอ้ยเกาะสี่สิบเลือดเลือดห่างกันกับห้าสิบหน่วยเกาะอีกอ่ะเอาร้อยอ่ะพอเท่าเท่ากันแล้วเราได้เปรียบเรื่องพิษนะเราได้เปรียบเรื่องพิษแต่เขาโอ้โหป๊อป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 อื มเคิร์ด มาแล้วแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวผมจะทำยังไงกับตัวเองดีเนี่ยคุณแล้วก็แล้วก็อยู่เนี่ยฮะ เอ๊บชึบ อ่ะ นี่ potion belt วางไว้นี่ก่อน reroll หนึ่งที แล้วก็มี potion belt อีกหนึ่งอัน หยิบมาก่อนนะหยิบมาก่อน เมื่อวานผมลองเล่นสองเคียวนะ <laughs> คือแบบไม่ไม่ได้ประมาณตัวเองเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยเล่นสองเคียวเลยเหรออะไรเงี้ย คือการเล่นสองเคียวแล้วก็มีอาวุธเสริมอย่างอื่นคือเคียวโจมตีค่อนข้างช้านะฮะ เนี่ย cooldown หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับแล้วสองเคียวแล้วกิน stamina ทีละสามอ่ะ ฟันทีสามแล้วก็ ดูซิเนี่ย stamina มีอยู่ห้า ฟันสองที stamina stamina หมดหลอด รีแล้วรีไม่ทันด้วย เร็วเร็วเร็วเรียบร้อยครับพิษเราแรงกว่า ชีส ชีโด นี่ โอเคมีน้ำเอ้าเอ้ยผมลืมไปรวมกันเฉยเลย ชีสแม็ก ฮิลอ่ะ random buff every สี่ ถ้าติด food อ๋อวางไว้นี้แล้วกัน ติด food ติด food เขาบอกติดติด food ด้วย หนึ่งสองหนึ่งสามนี่ก็สี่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  อันนี้สี่สี่แล้วก็ตองลงดีมีดาวนะหนึ่งก็สองสามอันนี้ยังช่วย ถ้ามี มาแทน potion belt ฮะแล้วก็ อันนี้ไว้นี่ฮะ นี่ไว้นี่ เหลือที่ว่างเหลือๆเดี๋ยวเราค่อยขยับนะครับตาหน้าก่อนแล้วกัน เพราะเกมนี้มัน ช่วงเวลาการเล่นอ่ะไม่นานเท่าช่วงเวลาจัดของนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจหน่อย ปึ๊บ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 อืมอืมสิบหก เฮ้ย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 แพ้ เขามีเกาะเยอะกว่าคือต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งเรื่องหนึ่งนะครับคือผมอ่ะเป็นสไตล์แบบ ไร้เกาะ คือไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบซื้อเกราะอย่างนี้ดีกว่าไม่ชอบซื้อเกราะเลยนะฮะ ก็เลยอาจจะเป็นข้อเสียผม ข้อเสียข้อใหญ่เลยล่ะ ไม่ใช่ข้อน้อยๆเลยเออ ถ้าผมขยับขยับ ขยับอืม อันนี้แบบนี้ด้วย อืม อย่างนี้ เราเออนี่นะผมขอแป๊บนึง โอเค น่าจะได้ดีที่สุดนี้ละ ผมเน้นชีสเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องลองละ ต้องลอง ต้องลอง ปึ๊บ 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 อืม เหมือนความเร็วจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าสเตอ ไอ stamina ผมเนี่ย เริ่มจะไม่พอใช้นะครับ แต่พิษ พิษศัตรูค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีการลบ debuff ออกไปนะ เห็นเห็นเลยแบบ ตัวไหนมี ตัวไหนลบ debuff นี่ น้ำยาลบ debuff นะฮะ ส่วนอันนี้ ต้องซื้อครับ ต้องซื้อ แต่โล่จะไม่มีฮะ ไม่มีของ แต่ซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้อะ อืม อ่ะ ซื้อเก็บไว้ก่อน แล้วก็ reroll เล่นหนึ่งที ได้กระเป๋ามาอีกหนึ่งอัน ล็อกไว้ครับ อันนี้มีไว้ อืม debuff your opinion potion วาง potion อีกสองขวด ตามจริงวางได้เยอะกว่านี้นะฮะ แต่ทีเนี้ยผมดันเอาแบบ ไอ้ potion belt มาเรียง เรียงต่อกันนะ เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ อืม ไม่มีที่วาง วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะ <laughs> ซื้อช่องไม่ได้ ไป ทำไมเอา เอาสเต stamina วางไว้ ผมว่าถ้าสมมุติตีไหวแต่แบบว่าแสดงศักยภาพออกมาไม่ได้เนี่ย ผมว่าน่าจะเรื่องใหญ่นะ ปุ๊บ สิบสอง ยี่ โอ้ย ขึ้นยี่สิบเลยเหรอ เมื่อกี้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบหก มีดนี้ตีค่อนข้างช้านะ cooldown สองวิ เฮ้ย ไปเลย ปึ้ม ตึ้ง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  อ่าฮะ เอาไว้ตรงไหนดีเนี่ย เชิบ ขยับมาหนึ่ง อ๋อ เมื่อกี้เขา เขาได้ตรงนี้ เขาได้ตรงนี้แล้วก็ อยากได้กระเป๋าครับ มีตังค์อีกห้าบาทปั๊บ หุ้ย ได้เฉย อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ผมขอจัดใหม่สักครู่นะครับ เออ อืม อืม ไม่เห็นยากเลย เออ ใช่ไหม คือแบบอยู่ดีๆก็คิดออกขึ้นมาเนี่ยผมงงมากเลย อ่าฮะ แล้วก็ <laughs> คือตามจริงเนี่ย ไอไอหัวใจเนี่ยมันสมควรที่จะติดอาวุธสอง สองชิ้นขึ้นไปนะ มันถึงจะคุ้มค่านะ อันนี้แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับว่า เฮ้ย มันได้แค่ ได้แค่นี้นะ เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะไม่ตาย ติ๊ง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 อ่าฮะ นี่มาอีกชิ้นหนึ่งฮะ นี่ไง เรามีช่องว่างครับ เรามีช่องว่าง เรามีชีส ไม่เอา ตอนนี้สตามิน่าเราค่อนข้างดีนะ อืม อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ผมขอเวลาสักครู่ ระหว่างนี้ ระหว่างนี้ แล้วก็ขอขอนี้ใส่แทนนี้ แล้วก็วางนี้ วางนี้ เออ วางนี้ ไอ้มานานี่ถามจริง อืม คือ คือเราไม่ได้ใช้มานา <laughs> เหมือน เหมือนเราจะไม่ได้ใช้มานานะครับว่า <laughs> คือผมเผลอไง ผมลืมไปว่า เออ มันอยู่ข้างเบอร์รี่นะ ก็เลยผสมไปเลย ไป เราไปกันต่อฮะ เอาจริงเกมนี้ผมใช้ความคิดเยอะมากเลยนะ <laughs> หรือเปล่า ใช้ความคิดเถอะ ยังไงก็อวยๆหน่อย เอ้ย ผมยังพอใช้สมองในการ การเล่นเกมอยู่นะ แบบว่าจังหวะที่แบบว่าผมหยุดพูดหรือหยุดคุยไปเนี่ย คือผมก็ต้องใช้ความคิดนะ ผมว่าผมพูดน้อยเกินไปหน่อย หรือเปล่า เอ้ย อืม แพ้ ranger ranger ของ full แล้วฮะ ส่วนของผมแล้วของฟรี ของฟรี อ่า อันนี้ นี้ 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 อืม อืม ผมขายมานา เอาอันนี้มาดีกว่า เพราะว่าผมว่ามานาผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ รีโลหนึ่งทีได้ อันนี้ไม่อัน มาอีกหนึ่งอันนะ เอาไงดี Potion Belt ครับ เหลือแค่ไม่กี่เวฟเองอะ เอาอันนี้มาฮะ แล้วก็มีตังสามบาทรีโลเล่นนะ แล้วก็ อันนี้ถ้าสมมุติใส่จะ remove random remove อ่า มันเพชรเนี่ยมีโอกาสที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ remove buff ของฝ่ายศัตรูได้ เฮ้ย remove a random buff from your opponent opponent อืม on hit นะฮะ มีดโจมตี สามวิครั้ง ตัวนี้คูลดาวน์หนึ่งจุด ตัวนี้สองวิ อ้าว มีดผมโจมตีต้องสามวิเลยเหรอ หึ สามวิเลยเหรอ อ้าว ไม่เป็นไร เอาใส่นี่ก็ได้ครับ แล้วก็ตามจริงตัวนี้มันไม่สมควรมาอยู่ตรงนี้ <laughs> เอามาดู ดูกันนะฮะว่ามีดเราเนี่ยโจมตีสามวิจริงไหม อืม ไล่เป็นเต่าเลยฮะ <laughs> โอเค รู้เรื่อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขามีโล่ฮะผมไม่ได้เล่นโล่เลย เลือดผมมีมากกว่าเขาสี่สิบฮะแต่แล้วพิษเราพอๆกันนะ พอๆกันนะแต่ potion เรามีเยอะกว่า potion มีเยอะกว่าเอ้ยพิษเราแรงกว่าฮะ เราแรงปลายนะพิษเราอะ เออเอา อืม เอามาเลยแล้วกัน potion belt ฮะแล้วก็วางไว้นี่ แล้วก็อันนี้ถ้าสมมุติใส่อาวุธจะตีเร็วขึ้น เอาไหนตีเร็วขึ้นดี เอาเรามาดูก่อนแล้วกัน ตัวนี้ cooldown สองวิครับแล้วก็ stun trigger อ๋อถ้าสมมติ อาวุธมีดเนี่ยเขาจะเหมาะกับการเล่นสาย stun นะฮะเขาบอกว่าถ้า stun ปุ๊บแล้วมันจะมีการโจมตีพิเศษขึ้นมาไม่รู้โจมเหมือนประมาณว่าพอพอมึนแล้วก็ลุมแทงอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้โจมตีสามวิ นี่สิบสี่เอาเอาใส่เอาใส่เคียวนี่เลยแล้วกันแล้วก็เอาใส่เคียวนี่แหละอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเคียวเป็นในเนี้ยมีมีเคียวนี่แหละที่โจมตีไวที่สุดนะ <laughs> โจมตีไวที่สุดนะครับ มีตังค์อยู่หกบาท reroll หนึ่งทีมี ตะเกียง ถามว่าเฮ้ยพี่ยัง ยังไม่ยอมยังไม่ยอมใช้ใช้โล่อีกหรือ เออ reroll อีกหนึ่งทีฮะมีกระสอบทรายขึ้นมาแล้วก็เอา รีโมฟอีกแล้วอ่ะรีโมฟอ่ะรีโมฟ รีโมฟปั๊บอ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็อ่ะไปกันต่อเลยฮะ อยากได้เหมือนกันนะกระสอบทรายอ่ะแต่ของที่ผมจะใส่มันไม่มีนะ หรือเพราะผมคิดไปเองว่าตานี้ผมดูจนจน โอ้โหพี่คริอะไรแดงเถือกขนาดนั้น <laughs> ไม่ยังโอ้โหมันโหดแท้ดูสิ โอ้โห ผมเพิ่งปลดเกราะเขาได้แล้วผมตายอ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ชนะมาได้ฮะ ยังครบรอบนะได้กี่กี่ถ้วยหนึ่งหนึ่งสามหกเก้าสิบสิบสองถ้วยนะฮะเปลี่ยนเป็นแรงเงินเลยฮะ silver ตามจริงเกมนี้ผมว่าผมก็ซื้อของได้ไม่ดีเท่าไหร่นะผมว่าไม่ดีน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ อืมแต่แต่เรื่องหนึ่งที่ผมผมรู้แน่ๆเลยก็คือ เกมนี้ไม่ได้ไม่ใช่เกมที่ ทำมาเฉพาะเฉพาะเจาะจงหรือ fix สายเล่นเนาะ fix สายเล่นอย่าง อ่าอย่างเช่นตัวนี้ เขาบอกว่า Ranger ใช่ไหม มันไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อของเฉพาะที่เข้าคู่กับ Ranger เท่านั้นนะครับเอ้ยผมกดผิดขออภัยฮะพูด Ranger ซะ เอ่อ Ranger อยู่นี่อ่าสมมุตินะ เขาบอกว่า Ranger Ranger คือนักธนูนักธนูไม่ไม่ได้แปลว่าใช้ดาบใช้มีดใช้พิษใช้ ใช้ไฟใช้มังกรไม่ได้นะฮะ ใช้ได้ ถ้าวัน เอ้ย ถ้า ถ้าตอนนั้นน่ะ เราแบบว่าสุ่มของได้แนวนั้นน่ะ เรา แล้วเราจำเป็นต้องเล่นก็คือต้องเล่นนะฮะ แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องเล่นโดยการใช้ของที่เราสุ่มได้มาให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนาะ แต่ทีเนี้ยผมไม่รู้ไง ผมยังไม่รู้ว่าแบบไหนประโยชน์สูงสุดนะ เพราะฉะนั้นน่าจะสัก อี พี ที่ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ อ่ะ ผมอาจจะ อาจจะเก่งแล้วก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ อ่า โอเค วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ